อ๋อแต่การซ้อมก็เป็นการซ้อมที่เหนื่อยยากมากเพราะริทติดเรียนอย่างที่รู้ว่าริทเขาเรียนอยู่ที่มหาลัยขอนแก่น และเรียนแพทย์เนี่ยโอ้โหแบบต้องใช้ต้องต้องแบบทุ่มสุดตัวเลยนะครับดังนั้นเขาเหนื่อยยากมากเพราะเขาต้องมา เรียนตั้งแต่กลางวันจนถึงเย็นแล้วนั่งเครื่องมาซ้อมตอนกลางคืน ซ้อมเสร็จสมมติซ้อมเสร็จเที่ยงคืนตีหนึ่งนั่งรถเพราะว่าเครื่องบินหมดแล้ว นั่งรถกลับไปเรียนต่อตอนเช้า วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย นะครับช่วงแรกของการซ้อมเพลงนี้เราก็เลยต้องใช้วิธีถ่ายวิดีโอ แล้วส่งเมลไปให้เขาดูแล้วให้เขาซ้อมอยู่ที่ขอนแก่นจนกระทั่งออกเนี่ยเอาวันนี้ริทมาแล้วมาเต้นให้พี่จิ๊บดูได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมาเต้นแล้วแบบทึ่งเลยอ่ะว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ เท่มากแข็งแรงมากท่าสวยและดูไม่เหนื่อยอะไรต่างๆได้เลยอ่ะคือแบบคล้ายๆเหมือนกับเขายังมีของดีอะไรอยู่เยอะแยะมากในตัวที่ยังไม่ได้ขุดออก